ปายอะแสบ แกล้งเขาหยอกเขา เพื่อนก็ตามใจอะเล่นจนเหนื่อย คือให้เขา เขาให้เต้นก็เต้นจ้า เพื่อนให้ทำอะไรทำหมด ผมทำได้ทุกอย่าง เอ่อ ถ้าคนที่รักหรือเพื่อนผมชอบ ผมทำได้หมดแหละ คนที่ผมรัก เนาะเขาน่ารักมากคนโก้นางดีดอะทุกคน เมื่อคืนนี้นางดีดมาก แล้วใดๆแล้วเล่นเกมก็มีจ้าล่าสุดชวนกันเล่นแล้วก็ พี เอฟ ซี เล่นด้วย ช่วยกันทำมาหากิน แสบมาก น่ารัก ให้ พี เอฟ ซี ร่วมด้วยช่วยกัน
องทำเลงดองดองกูขอร้องละเพื่อน เชิญเถอะ
ให้พักมาเข้าหนึ่งมันเหมื่อย
ก็สิเต้นเมื่อยปานนั้นตัวเต้นตั้งแต่ออกมาบุญเว้ย
ว่าอยู่
อ่ะให้เวลาพักสักประมาณ
อ่ะหนึ่งขอหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทุยกูพักซ้ำหนักเดี๋ยวบอกถามไปก่อนขอให้ใจแป๊บหนึ่ง
ครับผมอยากอยากจะรับชมการแสดงละครอะไรอีกไหมครับท่านหน้าเวที เพราะว่าตอนนี้เราได้เก็บตัวลิงฮูลาฮูตังเข้าไปพักสักแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ครับพี่โตโน่พี่โตโน่พี่โตโน่วิ่งไปพัก
พี่โตโน่พักนานแล้วครับ
ครับมึงจะเรียกแกออกมาอีกเหรอแกมาแค่นั้น
แล้ว เอาเก็บมาแค่นั้น
ครับพี่แจ๊ดก็แค่นั้น
พี่แจ๊ด
ใครก็แค่นั้นที่กูทำไปเมื่อกี้ใครก็แค่นั้นหมดแล้วพอแล้ว
โอ้
โอมพรชนะก็ไม่ได้มาแล้วไปแล้ว
ออฟอ่ะ
ออฟก็ไม่ได้มาไปเข้ามาแค่นั้นจริงๆทุกคนทุกคนที่เอ่ยขึ้นมาทุกคนเลย
พี่ดาวบ้านดอนล่ะอุ้ยพี่หรือพ่อเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
พ่อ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 ดาว
อ๋อพ่อดาว
จังสันเลยนะ
เหลือแต่นุกธนดลใช่ไหมครับ
นุกธนดลแค่คนเดียว
อ๋อ
ขอพักแค่สองนาทีรักนุกน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
เออน้อยแต่ขอให้รักนานๆไป
สายันสัญญาขอฝากสายันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยรักสายันน้อยๆขอให้รักสายันนานๆนะมิตรรักแฟนเพลงครับหาหนวดไฟกุไทยนะเป็นอย่างที่ได้คือสายัน
แจ๊ดบาบยองปุกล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 ุก
บักไป
one two three
รักสายันน้อยๆแต่คอยรักนานๆเฮ้ยกูเอาเปิดตลกได้เลยเด้
ไม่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 ใช่เรา
ยังมาเล่นนี่ไหมเล่นไหม
ไม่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 
เล่น แล้วผมไปดูพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดพี่บอลพี่ตั๊กเขาเล่นตลกกัน ให้ทุกคนขอขึ้นมา หนึ่งคำเป็นคำขึ้นต้นเพลงสมมติเพลงวนเวียนภาพของเธออย่างวนเวียนนะปะก็คือคำว่าภาพ อ่าให้คิดขึ้นมาว่าให้ให้เพลงนั้นมันมีด้วยนะถ้าเพลงนั้น มันไม่มีทุกคนเสียให้นุกไปสองร้อย
อ้าวแล้วถ้าเพลงนั้นมีเหรอครับ
ก็ถือว่าทุกคนชนะ
แล้วสองร้อยคือ
เราได้ อ่ะ
น่าลุ้น
มีไหมฮะอันนี้ผมจะไม่เล่น
ไปเลย
ผมจะให้ปลายปลายเป็นคนเล่น แต่ถ้าคุณไม่ได้คุณเสียให้เขาสองร้อย ถ้าเขาไม่ได้ถ้าเขาสมมตินะสมมตินะผมเป็น เอฟ ซี เนาะ
ครับ
คำว่า ที่รักอ่า สมมติสมมติ สมมติที่รัก ปั๊บแล้วทีนี้มึงคิด ผมจะนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามคิดปั๊บอ่ะสมมติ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  นับหนึ่งถึงสิบปั๊บปลายคิดไม่ออกอ่ะปลายต้องเสียสองร้อยแล้วก็ต้องเอาไมค์ไปให้คนที่เขาถามเราว่ามันมีเพลงไหมอ่ะสมมติเขาตอบได้ว่าที่รักมีอะไรในใจหรือเปล่ามึงเสียสองร้อย แต่ถ้าเขา เฮ้ยคิดไม่ออกเลยสิบสิบเอามาสองร้อย เขาเล่นกันอย่างนี้
น่าจะได้
อ่ะมึงลองดูเชื่อเชื่อมั่นในตัวมึง
พี่